พ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อครับผม
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีโอกาสได้มาหาคุณพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ หลังจากเสร็จพิธีแล้วทำพิธีแล้วนะครับ
พิธีแต่ง
วันนี้ อืม
แก้เสียเคราะห์สะเดาะเคราะห์เนาะพ่อ
แม่น
บาดนี้สะเดาะเคราะห์แล้วแล้วเฮาสิเอาโชคดิป่ะนี่พ่อ
อืม
แต่ว่าพ่อก็พอเฮ็ดสุขหาสุขตัว
ขอ จ้าเอา
ครับ
แนวบดีออกไปแล้วเต้
โชค
แนวว่าเดียวไปแล้วมันก็สิมีสมตัว
จ้าเอาโชคจากอีพ่อนี่ล่ะ
เพิ่นก็ว่าตัวมื้อนั้นว่าเบิ่งแล้วว่าว่าดีบ่ดีมันสิมีโศกมันข้างหน้านี่ยังว่าอยู่ในใจ
ค่ะ
อืม
เนาะ
โอ้ตอนเพิ่นว่า
อืม
ตอนเพิ่นว่าเหมือน
จ้ะตอนเพิ่น
ครับ
จ้า
ทองเนาะ
บาดนี้โชคเฮานี่สิได้มาจังใดล่ะพ่อ ได้แบบใดจ้า
มันก็ตาม ไหว้พระเนาะ อันไหว้พระไหว้มันก็ บูชายามเพิ่นบูชายามว่าสวดมนต์ไหว้พระบูชา เพิ่นก็ได้ว่าให้เดินทาง หนทางมันมีอยู่3เส้น แล้วมี6เส้น แล้วกับ7เส้นนะให้เดินไปว่าซั่นแต่ว่าให้เดินบนเด้อว่าซั่นว่า
3
6 7
6
7
7
ให้เดินบน
ให้เดินขึ้นบนอย่าไปเดินลงล่างว่าซั่นว่า
โอ
อ้ืม
มีสามเลขหนทางเนี่ยให้เดิน
ทาง 3เซน
3เส้นกับ6เส้นกับ7 เส้น
กับ6 เซนกับ7เซนให้เดินซ้ายบน
ให้เดินสายบนว่าซั่นว่า
อย่าไปเดินสายล่าง
อย่าไปเดินสายล่าง
ป้าดเพิ่นบอก3ตัวบน
อืม
บักคักๆเลย
มานี่ ก็เลยว่าอีก คันเดินลงล่างเนี่ย คันเดินลงล่างเนี่ยมันมีอยู่6เส้นกับ3เส้นว่าซั่นว่าอันนี้ให้เดินล่างตรงๆว่าซั่นว่า
อืม
เอ
อื้
ย
ม เดินสายบน3 6 7เดินสายลุ่มนั่น6 3แม่นบ่ล่ะพ่อ
แม่น
โอ้ก็เป็นตัวเลขอยู่ในนี่แล้วเนาะ
อืม
แม่นแม่น
เดินสายลุ่ม6 3
ตัดก่อน ตัดสายบนก่อน
ตัว36มาอยู่ล่าง มนทการ
เอา 63
36
63เอาไว้ล่างเลยเออนั่นละเออ
ตามน้ำกันเพิ่น FC ฟังก็สิเข้าใจอยู่ดอกเนาะ
ฟังให้เข้าใจ
จ้า
จังบ่เป็นเฮาบ่ต้องเขียนหลาย
แม่น
แต่ว่าคันตั้งแต่เก่า คันว่าอยู่จุดใดมันอยู่จุดนั้นเด้
บ่พ่อ
ครับ
แม่น
โอ้
คันว่าอยู่จุดใดคือที่อยู่จุดนั้น
คันเพิ่นได้บอกติค่ะ
แม่นคันเพิ่นว่ามันอยู่จุดใดคืออยู่จุดนั้น
ว่าล่าง
367ตัวเน้นก็คือ67เนาะพ่อ
67กับ63นี่คือ
ครับ67กับ63แต่ว่าตัว63นี่อาจจะอยู่ทั้งลุ่มก็ได้
ล่างอันนี้เพิ่นว่าอย่าไปเรียน
นะครับสาย
อย่าไปเรียนขึ้นบนเด้อว่าซั่นว่าคันเรียนขึ้นบนบนมันบ่เป็นบุญเด้อว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่าติค่ะ
ให้เดินลงล่างอย่างเดียวว่าซั่น
แสดงว่าเพิ่นให้โชคเฮาสามตัวเลยเนาะ
ครับ ครับ
โชคเทิงทั้งเทิงทั้งล่าง ให้เดิน
แต่ว่า เมื่อคืนบ้านนี่มันมาฝันว่าฝันแต่ฝันแปลกๆคือ ฝันบ่เคยฝันเสียอีก
ฝันจังได๋ล่ะพ่อ
ฝันว่าอีปิงมาเกาะขาเม็ดเต็มบ่
แน่
อืม
มาเกาะขาเนี่ยโทษเด้อเนี่ยมาเกาะอยู่หม่องตุ้มหม่องนี่อยู่นี่
ค่ะ
ครับ
อืม
เจ็บถิ่มอะไรก็บ่หมด
ปิ้งน่ะ
ปิง ปาดมันคือหลายแต่เจ็บมันดึงว่าเต็มยันติดน้ำมือดึกถิ่มก็ยังบ่มันยังเจ็บบอกว่าหมดอยู่ขา มันมาเป็นหมู่หมู่มาเจาะไหม ไอ้มันสิเป็นหยังแค่นี้อย่างนี้
อืม
เลขฝันกับตีหยังล่ะพ่อบาดนี้
แต่ว่าแล้วมัน
ปิ้งนี่ก็แปดอยู่
อืม
แต่ว่าก็แปดเดือนแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวแต่ว่ามาฝันว่าปีก็อันนี้
แปดหยังล่ะพ่อ
เกาะขา
ก็จะตุ้มมอง ว่าเต็มแบบปีแม่มันก็หลายแท้ว่า
มาโทษ
เฮ้ยมัน
มันอย่าว่าเป่าแปดแปดเด้อ <laughs> ปิงมันหลายเด้อ
เฮ้ย มันอยู่แล้วสันบ่เรียกมันมาเกาะอย่างนี้
บ่ มันก่อแล้วติ
มัน
มันมาเกาะ
จับอยู่แล้วเนาะ
มาจับนะ
สิบ่มาห้องน้องตันๆอีกซะบ่น้
แต่ว่าแต่ว่ามันก็บ่แน่เนาะแนวบ่
อบาดนี้
อืม
แต่
85
ว่า
ปิง
เมื่อเนี่ยจะจับออกเจ็บออกเจ็บออก
85ตัวมือดึงออก
อ่า
85ฝัน85เลขฝันลงน้ำแน่ให้พ่อลงน้ำแน่
แม่นบ่พ่อ
พ่อสิว่าหยัง
ฝัน
อันนี้ฝันซื่อๆอัน
จ้า
นี้ความฝัน อันที่ว่าไปเนี่ยมันบ่แม่นฝันอันนั้น
ครับ
บ่เขียนก็ได้ดอกให้ FC แปลเอาเพราะว่า 85ก็อยู่นำน้องตันๆแล้วล่ะ
ฟังเอาเด้อซั่น อืม
เนาะตา
อืม เพราะว่าอันนี้เป็นปู่เพิ่นมาบอกแม่นบ่เป็นปู่เป็นภูมิเพิ่นมาบอกบ่แม่นฝัน
แม่น อันนี้เป็นคนพระเพิ่นไหว้พระวัน
อืม
หรือพ่อสิเขียนความฝันสิแปลบ่ว่าจั่งใด
ว่าแปลหัวละที่จะแปลแล้วที่สิแปลแล้วมันอันนี้บ่
ฟังเอาเด้อ FC
ให้ฟังซื่อๆอันนี้
จ้า
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่ค่ะ
ฝันเมื่อคืนวาน
แต่ว่าเลขที่ปู่บอกน่ะบอกแต่คืนวันพระบ่จ้ะ
แม่นเพื่อบอกแล้วบัดนี้ก็เลยมาไปย้ำอีกเบิ่งเมื่อมาย้ำอีกเพิ่นก็ว่าให้เดือนของเก่าน่ะบ่เปลี่ยนแปลงดอกว่าซั่น
ให้เดินทางเก่า
อืม
ให้เดือนของเก่าเดือนทางเก่าบ่เปลี่ยนแปลงแล้วมานอนแล้วมาฝันว่าปิงมาเกาะเต็มอยู่บัดนี้
อืม
เนี่ยมาฝันว่าปิงมาเกาะเต็มอยู่นี่แหละ
บ่มัน มันอยู่แล้ว
ไงจะว่ามันอยู่แล้วทีนี้ <laughs> เด็กนี้ก็ยังมาจับอีกอยู่ไหม
อืม
จับดึงออกก็ยังงอขึ้นมา
ยังมายังลังเขามาจับอีกอยู่ แต่ว่ามันเลขมันอยู่เลยเนี่ยแต่ว่ามัน
อืม
นั่นมัน63นะลองอ่าน
อืม
แต่ว่าคันผู้ใดสิแปลความฝันพ่อ
แปลความฝันกับที่ตี
คนก็สิว่าปิงเป็นแปด
ปีเป็นแปดเมื่อเป็นห้าก็ว่าไป
เพราะว่าเอามือดึงออก
<laughs> มือถึงบอก
จับแต่ว่าจับขาจับอยู่หม่องตุ้มม่อง
จับตุ่มมอง
หรือสิ815ก็แล้วแต่สิพิจารณาเอาตัวนั้นความฝันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แต่ว่าเอาเลขที่ปู่เพิ่นให้ล่ะเพราะว่าพ่อนั่งสมาธิเนาะ
แม่นนั่งอยู่
แล้วเพิ่นมาบอกเพิ่นว่าจังใดก็จ้าพ่อ
ไหว้พระ มันก็ว่า ขอโชคลาภมันเพิ่นละ
จ้า
บอกซะจะง่าย
ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าเดินทางมันมีทางอยู่3เส้นกับ6เส้น
ค่ะ
ครับ
กับ7เส้นให้เดินตรงๆไปโลด
ให้เดินตรงๆ
ให้เดินไปตามนี่ละ
เดิน เดินตรงๆไปเลย
อืม
เดินตรงๆ
367
เดินตรง
แต่ว่าให้เดินขึ้นบนว่าจังซี่
ครับ
ค่ะ
อย่าไปเดินลงล่างวางสิ
เพิ่นก็บอกคักปานนั้นเนาะ
อืม
ๆ
จ้ะ
เดินตรง
แม่น แต่ว่าส่วนมากก็มีแต่เพิ่นบอกสิได้ถืออยู่ประจำประจำอยู่ก็แม่นจังซี่เด้
ครับจังซี่แม่นบ่
ๆบ่
แม่นจังซี่ตลอดมาบ่มีแนวอื่นมีแต่จังซี่
พ่อ อืม
อืม
ค่ะ
อืม
มีแต่ถือมาเรื่อยๆจังงวดอัน61นั่นน่ะก็มาบอกว่าเดินล่างเดินลงล่างตรงๆเดินจะไปเดินไปกลับจะเดินไปทางอื่น เดินไม่6เซนกับ1เซนแหละเดินตรงๆไปเลยเดินลงล่างอย่างเดียวบ่ต้องไปกลับ
อืม
บ่ต้องเดินกลับขึ้นเดินตรงไปเลยว่าซั่น
ค่ะบ่ให้เดินกลับคืนพร้อม
อืม
บ่
ก็คือให้61ตรงๆบ่ต้องกลับ
61 ตรงๆไปเลยมันก็ออก61
อ
ตั้งแต่งวดมันออก 61
ืม
ออก 61 ล่าง
ลางเนาะ
งวดอันนั่นแต่ว่าตัวงวดมันมาเก้ากับอันมันเป็นตัวเดียวกันด้วยซื่อเก้ากับอัน6นั่นน่ะ
โอ้
ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็บอกเดินลงล่างคือกันล่ะอันก็ได้แต่มันมาออกเพิ่นให้0660
จ้า ค่ะ
แต่ว่าบัดมันมาออก09บัดนี้
ครับ
กลับหัว
กลับหัวแต่ลงล่างคือเก่าอยู่ล่างคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
มันบ่เพิ่นไปหม้องอื่น
แต่ว่าอันนี้ กะเฮ้อผู้ใดย่านมันพลาดกะกลับหัวล่องเบิงแต่ว่าเพิ่นก็แห่งบอกพ่อแล้วซื้อกับพ่อแล้วว่าให้เดินตรง
แม่น
ๆหรือคันผู้ใดย่านพลาดก็เป็น 397นำก็ได้
งวด ว่างอันมันออกอัน90ว่างงวดเบิ่งหนึ่งว่างก่อนนั้น
ค่ะ
มันออกกันเพิ่นก็ให้หยังอ่ะ096แต่ว่ามันยังมาออกอัน90ซะบัด <laughs> มันเลยบ่ถือ
ครับ
แต่ว่าซื้อแต่
อ้าวมันก็แต่ว่ามันก็อยู่ในนั้นนี่ล่ะ
ถืออยู่แต่ว่าเพิ่นบ่กลับเอานะแบบว่าเฮาเพิ่นซื้อบ่ว่านั่นตีเป็น6ประตูไปนะ
อ๋อ จ้า ค่ะ
อืม
เพิ่นซื้อบ่ตีเป็น 6 ประตู
โอ้พ่อบ่แยก
บ่แยกเอาตรงไปเลย
เอาตามที่เพิ่นนี่
มันเลยมาออกไปจังซั่น
จ้า แต่ว่าอันเนี้ยเอา แยกให้พร้อมเลย แต่ผู้ใดสิ กลับหัว6กับ9กับพิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่า 6กับ9ก็พิจารณาเอาแต่ว่ามันมาซั่น
ตัวเลข คุณพ่อ
ค่ะ
ตัวนัก63กับ67
เอาไงพ่อเล่าถือนะ
อ่ะพ่อ
น้าไม่ได้เขียนถือเลย
เดินตรงๆบ่ต้องไปไสติ
ให้เดิน
เดินตรงๆ
ซ้ายบนพ่อ เดินตรงๆซ้ายบน
ซ้ายบนซ้ายล่างเพิ่นบอกเนาะ
บนก็แต่เก่าเพิ่นก็ว่ากันบนคือบนล่างคือล่างนะ
จ้ะ
ครับ
มันบ่เคยเปลี่ยน
ครับ
เดินตรงๆเด้อพี่น้องเด้อสายบนนะคะ คันส่วนมากก็ได้นำเพิ่นตลอดแม่นบ่พ่อ
ได้ประจำ
ได้ประจำ ได้ประจำ เพิ่นมาให้แบบยามสวดมนต์
มัน
ค่ะ ส่วนเลขฝันพ่อก็เอฟซีพิจารณาเอา คันสิตีได้ก็ได้ 85 นั่นล่ะพ่อ
แม่น
เนาะ
แม่น
เพราะว่าปิงกัดขาแล้วเอามือไปซ้าวดึงออก มือก็ห้าแล้ว
มือก็ห้า แต่ว่ามันปิง มันปิงหลายอีหลีเด้
ปิงหลายตัวโพดเนาะ
เออ หลายคัก มาทางมาเกาะ มาเกาะ มาเกาะกัน เพราะว่ามันเลขมันอยู่แล้วซั่นเนาะ คิดว่า
ครับ
ก็บ่อยากซื้อหลายตัวเนาะพ่อ
แม่น
อยากเอาตั้งแต่อันปู่เพิ่นให้นี่เนาะ
แต่เก่า
ค่ะ
ปู่บอกนำ
แต่ว่ามันก็บ่ ของบ่มีฮากเนาะ มันก็บ่แน่คือว่า
ครับ ก็แนวทางเนาะ แนวทางก็คือแนวทางพี่น้องเอฟซีนะครับ สำหรับคุณพ่อจารย์ศรีนี่เราก็บ่ธรรมดานะครับ บ่ให้เลขเทื่อละหลายโตเด้นะครับ
แม่น
เทิงๆ ก็คือ 367 ทั้งลุ่มก็คือ 63 เท่านั้น อยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน มีทั้ง 3 ทั้ง 6 ทั้ง 7 แต่ว่าแยกช้อยออกมาเป็น 63 ทั้งลุ่มเด้อพี่น้องนะครับ เลขสายเทิงก็คือ 37 67 นะครับ แต่ว่าพี่น้องก็พิจารณาเอาเองนะครับ หามักเทิงมักลุ่มอีหยังก็แล้วแต่นะครับ จับไปสลับสับหมุนเอาก็ได้นะครับ ตามนี้เนาะนะครับ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ คุณพ่อ